วันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมจะมาพูดกันถึงเรื่องธาตุนะครับเพื่อนๆเออเรื่องธาตุนะครับธาตุในเกมนะครับไม่ได้เป็นธาตุนะครับ <laughs> ไม่ใช่ธาตุใครทั้งสิ้นนะครับจากที่ว่าหาข้อมูลมาหลายๆวันเราก็ลองผิดลองถูกไปนะเพื่อนนะวันนี้นะครับ จะมาอธิบายอย่างละเอียดเพื่อนนะว่าอาชีพไหนนะครับควรเล่นธาตุอะไรบ้างธาตุเอามาจากไหนได้บ้างนะครับเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้ครับมาฟังกันเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA ครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่อง PINK ARKAZA สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับหรือว่านะครับเพื่อนๆจะสามารถสนับสนุนผมผ่านทางทิปหมีก็ได้หรือตรงก็ได้นะครับหรือไม่นะครับเพื่อนๆนะครับตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดอยู่นะครับจะมีรูปเงินดอลลาร์ขึ้นอยู่ที่ใต้แชทนะครับสามารถสมัครสมาชิกตรงนั้นหรือว่า donate ผ่านตรงนั้นก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับมีหลายช่องทางให้เพื่อนๆเลือกสรรนะครับไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่มาถึงผมทุกช่องทางเพื่อนฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆไม่ผิดตัวแน่นอนครับผม อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจติกไว้ด้วยครับเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็น mirm mir four Ragnarok Original อื่นที่มากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับร้านเติมเกมมาจติกเท่านั้นนะครับสำหรับ Dragon Nest ตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับใช้เพียงเอ่อ ยู ไอ ดี นะครับแล้วก็เซิร์ฟนะครับเพื่อนๆเพียงบอกเซิร์ฟเท่านั้นแล้วก็ ยู ไอ ดี ครับง่ายๆเลยนะครับจากแพ็คประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าเพื่อนๆเติมเองนะครับเหลือหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับหรือว่าแพ็คเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทเมื่อเราเติมเองพันกว่าบาทเลยนะครับลดเยอะมากนะครับเพื่อนนะถ้ายังไงนะครับฝากร้านเติมเกมมาจติกไว้ด้วยครับผมเพื่อนสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะเพื่อนๆนะไม่ว่าจะ add เฟซ add ไลน์เพื่อนติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับร้านเติมเกมมาจติกเท่านั้นครับ อย่างแรกนะครับที่เพื่อนควรรู้นะครับวิธีการหาธาตุก่อนนะครับวิธีการหาธาตุตอนนี้นะครับเพื่อนจากที่ผมพยายามหามาหลายวันนะครับก็มีเพียงวิธีเดียวที่หาได้นะตอนนี้ครับคือดันลงดันตัวนี้ครับ เมื่อคุณลงดันตัวนี้นะครับเพื่อนๆคุณจะผ่านด่านไปเรื่อยๆผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับมันจะให้ตัวจิ๊กซอว์ตัวนี้มานะครับเพื่อนๆเมื่อคุณได้ตัวจิ๊กซอว์นี้มานะครับคุณจะต้องทำการนะครับไปย่อยมันเพื่อนๆคือบางแบบผู้เล่นใหม่นะครับคือยังไม่ต้องย่อยแต่สำหรับผู้เล่นเล่นไปเรื่อยๆคือยังไงเดี๋ยวก็ต้องย่อยครับคือมาที่ดาวดาวก็รูนครับ ย่อยนี่หมายความว่านะครับคือเอามาสังเคราะห์นะครับเอามาสังเคราะห์ตรงนี้ครับเมื่อคุณมีดาวก็ใช้ดาวก็รูนในการสังเคราะห์สามชิ้นนะครับคุณจะออกมาเพื่อนะเรียงตามลำดับสีเท่ากับเออสีสัตว์เลี้ยงนะครับประมาณนั้นเลยยิ่งคุณสังเคราะห์มากเท่าไหร่นะครับคุณจะได้สีดีขึ้นและจิ๊กซอว์ก็จะตัวเล็กขึ้นครับ เท่านี้นะครับสำหรับการหาธาตุนะครับในส่วนอื่นๆนะครับคุณอาจจะได้แจกฟรีมาจากกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับก็สามารถนะครับเอามาทำได้เออมาสังเคราะห์ตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างแรกนะครับเมื่อคุณสังเคราะห์ปุ๊บเพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าธาตุนะครับแต่ละธาตุมันมีอะไรบ้างอย่างผมนะครับควรรู้ก่อนนะครับว่าตัวละครของเรานะครับควรเล่นธาตุอะไร อย่างผมนะครับเล่น Guardian นะครับ Guardian เพื่อนๆจาก skill นะครับเรามาพูดคุยถึง skill ตรงนี้ก่อน ว่าทำไมผมถึงเล่นธาตุแสงนะครับผมเล่นธาตุแสงอยู่นะครับเจ็ดร้อยกว่าทำไมถึงเล่นธาตุแสงครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ อย่างธาตุอย่าง skill นะครับหรือว่าธาตุไหนๆเพื่อนเห็นไหมครับมันจะมีทุก skill เลยแต่ละ skill จะมีธาตุที่แตกต่างกันออกไปนะครับเห็นไหมครับธาตุมืดธาตุน้ำนะครับธาตุแสงธาตุไฟเห็นไหมครับเพื่อนแต่สำหรับผมคิดว่านะครับพอเปลี่ยนอาชีพมาแล้วธาตุที่มันเปลี่ยนมานะครับ skill ที่เปลี่ยนมายังไงซะมันก็ต้องดีกว่า แต่ถ้าเพื่อนนะครับคิดว่านะครับ skill ตรงนี้ดีกว่าก็มาสามารถปรับใช้ skill level class เออคลาสสองกันได้นะครับไม่ต้องใช้คลาสสามครับเพราะฉะนั้นนะครับ การเลือกใช้ skill ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเข้ามาอ่าน skill ดูก่อนครับว่า skill ของแต่ละธาตุนั้นเพื่อนนะมันดีอะไรยังไงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง อ่าอย่างตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่านะครับคุณมีธาตุน้ำเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะเพิ่มนะครับน้ำนะครับจากที่ออกสามเพื่อนๆเป็นห้านะครับ ประมาณนี้นะครับคือคุณจะได้เอฟเฟกต์พิเศษ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณให้มาดูดูเลือก skill ตรงนี้ซะก่อน อย่างผมเปลี่ยนอาชีพสามมาผมถึงเรียกธาตุแสงเพราะว่านะครับ skill class สามของผมเป็นธาตุแสงหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับที่เล่นอาชีพไหนแล้วเปลี่ยนคลาสมาลองมาดู skill ที่คลาสสามนะครับผมคิดว่า skill class สามคือต้องดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ให้เลือกเล่นนะครับธาตุที่มันเรียกหาเยอะที่สุดอย่างผมนะเห็นไหมมีธาตุแสงสามอันครับธาตุไฟหนึ่งอัน ผมก็เลยเลือกเล่นธาตุแสงนะครับที่จะได้เอฟเฟกต์ skill ธาตุแสงของทั้งสาม skill เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการที่เพื่อนเล่นธาตุไหนลองมาอ่าน skill ตรงนี้ดูครับ อย่างต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับ จะเป็นการนะครับมาดูตรงนี้ครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับเออใส่ชุดเห็นไหมครับ ชุดเราจะมีนะครับรูปหมัดรูปคนวิ่งรูปดาบนะครับ อย่างเช่นนะครับ คุณดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับไอ้ลูกศรตรงนี้นะครับ ทุกๆหนึ่งร้อยนะครับ พลังจะเพิ่มโบนัสเอ่อ skill นะครับ สิบแปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนะครับการใส่เลือกชุดนะครับ คุณต้องหารูปที่เป็นหมัดด้วย แล้วก็นะครับเป็นท่าแสงด้วยสำหรับผมแบบนี้ครับ รูปหมัดด้วยท่าแสงด้วยเพื่อจะให้เข้านะครับ กับเออ skill ของเรานะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ มันจะได้นะครับ ยิ่งร้อยเอ่อครบหนึ่งร้อยแต้มมันก็จะได้คูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับ คุณก็ต้องหาชุดนะครับ เป็นเป็นรูปหมัดนะครับ แล้วก็ท่าแสงนะครับ ผมว่าท่าแสงเพื่อนต้องตั้งใจฟังนิดนึงนะครับ มันสับสนมันมันมันหลายเรื่องครับกับท่าเนี่ยอ่ามันก็วุ่นวายนะครับ ผมก็เลยทำความเข้าใจกับมันหลายวันหน่อยนะครับ แล้ว skill นะครับเพื่อนๆก็มาดูตรงนี้ครับ ว่า skill นะครับเมื่อคุณอัพท่าแสงมาได้แล้วนะครับ เออเนี่ยครับ คุณยังงงนะครับว่าไอ้ท่าแสงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเห็น เอ ที เค ท่าแสงตรงนี้ไหมครับกับ rune ตรงนี้นะครับตรงนี้คือคืออะไรครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทีละอย่างนะครับท่าแสงเจ็ดร้อยสี่สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อคุณอัพไปนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นท่าแสงใช่ไหมครับคุณได้ skill พิเศษมาแล้ว คุณจะสร้าง damage นะครับสองร้อยเจ็ดสิบนะครับจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค และของธาตุซึ่งหมายความว่านะครับแต้มธาตุตรงนี้นะครับมันจะมาบวกเอ่อความแรงของ skill แล้วก็ เอ ที เค ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะได้ เอ ที เค ทั้งสองทางครับทางธาตุด้วย แล้วก็ เอ ที เค ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ธาตุตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับและมันซับซ้อนด้วยส่วนนะครับไอตัวเก้าตรงนี้จะทำยังไงไอตัวเก้าตรงนี้นะครับคุณก็มาที่ Dragon Rune ตรงนี้นะครับมานับเลยนะครับมานับเลยเนี่ยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเห็นไหมครับมีธาตุแสงเก้าอันแล้วเห็นไหมครับคุณก็จะได้ stack ตรงนี้เก้าอันแล้วแต้มตรงนี้ครับทำอะไรได้มันจะเป็นตัวคูณนะครับตัวโบนัสคูณปัจจุบันนะครับสามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆคุณต้องทำนะครับแต้มตรงนี้คุณจะได้โบนัสตรงนี้ครับได้แปดสิบเอ็ดเห็นไหมครับจะปลดล็อกเก้าสิบจะปลดล็อกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับจะปลดล็อกเพราะฉะนั้นนะครับคุณยิ่งคุณสังเคราะห์ตัวจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับเล็กลงเท่าไหร่นะครับนั่นก็หมายความว่าจิ๊กซอว์คุณจะต่อได้มากขึ้นแล้วแต้มนะครับยิ่งสีเปลี่ยนไปคุณก็จะได้แต้มเยอะขึ้นเห็นไหมครับมีแต้มยี่สิบเอ็ดตัวสีฟ้ามีแต้มสิบสองอ่าตัวเขียวหกนะครับเห็นไหมครับแต้มมันจะน้อยลงไปเพราะฉะนั้นนะครับการทำเอ่อ ธาตุนะครับดูก่อนว่าอาชีพคุณต้องการธาตุอะไรนะครับอย่างแรกเลยครับไปดูที่อาชีพของแต่ละอาชีพก่อนว่าคุณต้องการธาตุอะไรแล้วค่อยๆมาหานะครับธาตุหาจากได้ที่จากการใส่ชุดอีกนะครับเพื่อนชุดนะครับ จากการเอ่อไอ้ตรงนั้นนะครับคือการลงดันนะครับคือจิ๊กซอว์ที่หาดันแยกคนละส่วนนะครับจากธาตุแต้มนะครับแต้มธาตุนะครับ เห็นไหมครับโจมตีธาตุแสงบวกแปดสิบสามนะครับ อ่าโจมตีธาตุสามบวกห้าสิบครับ โจมตีธาตุแสงบวกเก้าสิบห้า โจมตีธาตุน้ำนะครับถ้าเกิดไม่มีก็ต้องใส่เซตอื่นไปก่อนเพราะฉะนั้นนะครับควรหาให้ได้นะครับเป็นธาตุแสงทั้งตัวแล้วก็เป็นรูปหมัดทั้งตัวครับตัวคุณจะเก่งขึ้นเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับเพื่อนนะต้องลงดันกันยาวๆเลยนะครับแล้วดันสี่สิบเจ็ดเพื่อนนานมากด้วยนะครับกว่าจะลงเสร็จครั้งหนึ่งนะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อน ธาตุแสงหรือว่าธาตุอื่นๆหรือใครอยากเล่นธาตุไหนต้องทำความเข้าใจก่อน skill มาก่อนนะครับว่าตัวไหนทำอะไรได้นะครับแบบถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่รู้นะครับว่า skill เราทำอะไรได้แล้วตัวคูณตรงนี้มันได้อะไรยังไงนะครับเราจะไม่เข้าใจมันนะครับมันจะทำให้งงนะครับเนี่ยครับอย่างเช่นทีแรกนะครับผมเข้าใจว่านะครับไอตัวเจ็ดร้อยสี่สิบหกเนี่ยจะแปลงเป็นค่าเอ่อ damage rank ตรงนี้นะครับ เออเป็นเป็นตรงนี้ครับกะว่านะครับมีร้อยหนึ่งคุณอาจจะได้นะครับตรงนี้สองมีห้าร้อยอาจจะได้ตรงนี้เก้านะครับมีมีมีพันหนึ่งอาจจะได้ตรงนี้ยี่สิบอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับคือตรงนี้คือแต้ม ดาเมจธาตุที่เราจะเอามาคูณกับตัว skill นะครับแล้วส่วนเก้าตรงนี้คือ Dragon Rune นะครับที่เราไปผสมตรงตรงเออเมื่อสักครู่ที่ผมบอกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเล่นธาตุของตั้งแต่อาชีพผมแนะนำนะครับได้เพียงอย่างเดียวนะครับคือให้เพื่อนมาดู skill class สามครับว่ามันต้องการธาตุอะไรมากที่สุดอย่างผมนะครับเป็นธาตุแสงก็แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้ววิธีการหานะครับเพื่อนก็ลงดันอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เมื่อรายละเอียดที่ผมหามาได้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนผมผิดถูกประการใดก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะเรื่องธาตุมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับเพื่อนนะผมหวังว่านะครับเอ่อคลิปนี้นะครับจะทำประโยชน์ให้เพื่อนได้ไม่มากก็น้อยครับเพราะหลายๆคนนะครับเรื่องธาตุมาถามมากว่าอาชีพนี้พี่คุณเล่นธาตุอะไรดีครับอาชีพนั้นคุณเล่นธาตุอะไรดีครับเพราะฉะนั้นเพื่อนนะมาดู skill เราตรงนี้ครับเราจะได้รู้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันผิดถูกยังไงเราค่อยไปสับเปลี่ยนทีหลังได้นะครับเราค่อยว่ากัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับสำหรับคลิปนี้เมื่อถ้าเกิดว่าใครอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับไปชมผมได้นะครับที่ไลฟ์สดนะครับทุกวันนะครับเพื่อนๆประมาณหกโมงเย็นนะครับถึงหกโมงเช้าเพื่อนลองไปดูนะครับผมไลฟ์กันยาวๆครับมีอะไรเพื่อนนะแวะเข้ามาสอบถามคุยกันได้นะครับแล้วเพื่อนนะคนที่ว่านะครับไม่มีเพื่อนเล่นผมแนะนำให้มาเล่นเซิร์ฟแปดนะครับเพราะว่าเซิร์ฟแปดนะครับต่อให้คุณเป็นอัมพาตผมก็พาลงดันได้นะครับดันพวกนี้นะครับผมพาลงเพื่อนในกิลด์นะครับลงหมดนะครับใครที่ลงไม่ผ่านนะครับ นะครับไอ้ดันหมาดันวัวอะไรพวกนี้ครับต่อไปเมื่อดันนี้ครับแต่ดันนี้เพื่อนผมมองดูแล้วน่าจะลำบากอยู่ที่ดันนี้นะครับแต่ดันสองดันนี้เมื่อนั้นเราหลับหูหลับตาลงก็ได้ครับคุณพลังเท่าไหร่ผมก็พาคุณลงได้ครับแค่คุณเลเวลถึงเท่านั้นนะครับไปก่อนครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม